ถอดกางเกงหน่อยเอาถอดได้ไหมเร็วๆถอดเร็ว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 ค่อยๆเอาออกสิอยู่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้อยู่นี่อ่ะเร็วถอดกางเกงก่อนให้เสร็จก่อนแล้วเดี๋ยวเอาอ่ะช่วยกันช่วยกันเร็วอ่ะเนี่ยเนี่ยดึงตรงนี้เร็วเอาถอดเลยถอดเลยอ่ะเนี่ยตรงนี้สิลูกเนี่ยดึงตรงนี้นี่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 อ่ะดึงออกดึงออกเลยดึงออกเลย ดึงดึงอ่าได้แล้วได้แล้วเร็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 วอ่ะจะหมดแล้วจะออกแล้วจะออกแล้วนั่งลงเลยนั่งลงแล้วจะได้ถอดได้ นั่งลงนั่งลงอ่า ถอดเร็วเร็วถอดเร็วเร็ว ถอดเร็วเร็วถอดเร็วเร็วถอดเร็วเร็วได้ไหมได้ไหมสู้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 อบอุ่นสู้สู้อบอุ่นสู้สู้เก่งจังเก่งจังเก่งจังอ่ะเก่งจังอ่ะเร็วเอาเอาดึงอีกข้างนึงออกลูกดึงอีกข้างนึงออก เอาดึงอีกข้างนึงออกโอ้โอ้เอาเอาเอาเร็วอีกนิดเดียวอีกนิดนึงเร็ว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  ดึงดีๆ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 มันจะออกแล้วอีกนิดนึงดึงออกไปทางนู้นลูกดึงออกไปทางนู้น เออเออเออเอา เอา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 สู้สู้ สู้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 จะออกแล้วอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว <laughs> อีกนิดเดียวอ่ะแม่ช่วยนิดนึงอ่ะ ตรงนี้ไงลูกอ่ะดึงออกมาเลย เนี่ยเก่งมากเลย <laughs> ตบมือให้ตัวเองก่อนตบมือให้ตัวเองก่อนตบมือเอาไปเก็บด้วยเอาไปทิ้งด้วยลูกเอาไปใส่ตะกร้าเอาเอาเสื้อผ้าไปใส่ตะกร้าด้วย เร็ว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 เอาไปใส่ตะกร้าอยู่ไหนตะกร้าอยู่ไหน เอาไปเร็วไปใส่ตะกร้าก่อนเร็ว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 เอาใส่ตะกร้าเลยครับใส่ตะกร้าเลยครับใส่ตะกร้าเลยใส่ตะกร้าเลย เย้ เอาหันหน้ามาด้วยตบมือให้ตัวเองเลยเก่งสุดๆตบมือก่อนตบมือตบมือ